ขอต้อนรับสู่พื้นที่ส่วนกรูนะคะทุกคนวันนี้ มานอกสถานที่อีกแล้วเนาะวันนี้เราอยู่กันที่ phahee Mountain View Cafe and Camp เกือบจำชื่อไม่ได้เนาะเปลี่ยนบรรยากาศมาชม ทัศนียภาพทะเลหมอกและเขากันนะคะแล้วก็แน่นอน เราพกเลโก้มาด้วย นี่ซึ่งเนื่องจากเราขึ้นเครื่องบินมาเนาะก็ต้องเป็นเลโก้ชุดเล็กๆนะคะเพราะขากลับก็กลับเครื่องบิน เราก็เลยได้เจ้านี่มา Brick Sketch ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นกรอบรูปอะเนี่ยหน้าตามันพอเสร็จแล้วมันจะตั้งออกมาเป็นประมาณนี้เนาะมันก็จะออกมาเป็นกรอบรูปซึ่ง เป็นอันเล็กๆที่เราเลือกมาคือ micky mouse นะคะที่เราได้ตัวนี้มาเนี่ยจริงๆตัวนี้มันออกมานานแล้วล่ะแต่ว่าเลือกตัวนี้มาเพราะว่า หนึ่งคือมันเล็กกระทัดรัดเอากลับได้ทางเครื่องบินนะแพ็คใส่กระเป๋าได้แล้วก็ เราไปเจอมันตอนลดราคาพอดีนะคะไปงานเลโก้ลดราคาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมานั่นเอง เนาะก็เลยได้เจ้านี่มา แกะเลยดีกว่า มาแบบเล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่โต สำหรับรอบนี้ มีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 4ถุงเท่านั้นเองนะทุกคนแล้วก็มีเล่มคู่มือมาด้วย นะ ซึ่ง โอ้สมบัติเยอะ ถ้าดูจากเล่มคู่มือนะคะมันจะมีทั้งหมดแค่37ขั้นตอนเท่านั้น ซึ่งที่บอกได้มาในราคา300นะแล้วก็มีแค่37ขั้นตอนเองไหนดูหน้ากล่องอีกที อันนี้น้องๆหนูๆก็สามารถที่จะต่อได้เนาะอายุ8ปีขึ้นไปก็ได้แล้วนะคะ แสดงว่ามันไม่ยากมันไม่ยาก ไม่รอช้า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะ ดูจากหน้าตาก็คือแกะทุกถุงออกมาให้หมด พอเสร็จแล้วทุกคนใช้เวลาเพียงแค่20นาทีเท่านั้น เร็วมาก เหมาะกับการเอาไปนอกสถานที่นะอันนี้ก็คือเดี๋ยวตั้งให้ดูก่อนนี่พอตั้งมันก็จะเหมือนเป็นกรอบรูป เขาก็เลยชื่อว่า Brick Sketch มั้งไม่แน่ใจ โดยกลไกที่ทำให้มัน ตั้งได้แบบเป็นกรอบรูปแบบนี้เนาะ พลิกด้านหลังให้ดูนี่ แค่นี้เองพับเก็บได้ด้วย สะดวกสุด นี่ เลโก้ก็ช่างคิดเนาะอันเนี้ย มีแบบขาตั้งมาให้ด้วยแบบพับเก็บได้อะ เก๋มาก ทำแบบเหมือนกรอบรูปเราเดะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้อง micky mouse ของเราเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีมินนี่เมาส์ด้วย แล้วก็รวมถึงไม่แน่ใจว่ามีลายอะไรใหม่ๆออกมาเพิ่มไหมนะ แต่ตรงเนี้ยก็คือเด็กน้องๆหนูๆอายุ8ปีขึ้นไปก็คือสามารถ ต่อได้ เนาะ ใช้เวลาไม่นานต่อง่ายไม่เจ็บนิ้วไม่อะไรทั้งสิ้น อันนี้คือง่ายนั่งต่อชิลๆกันไปนะคะ นี่แล้วก็ ถามว่ามีกลไกอะไรเพิ่มเติมไหม เอาจริงๆก็คือไม่มีเขาทำมาได้แบบเป๊ะปังลงตัวแล้ว มีแค่ตัวขาตั้งที่เราAmazing อยู่ว่าแบบ มันง่ายมาก นะก็มาต่อชิลๆ เอามาต่อนอกสถานที่แบบนี้ได้เลยนะ เอามาเป็นของเล่นให้น้องๆหนูๆจะได้แบบไม่งอแงร้องไห้ สามารถทำได้ นะคะ แนะนำเลย โดยที่ขนาด ลืมบอกขนาด ขนาดจะอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ลองกะ 1 2 3 ความสูงน่าจะไม่เกิน4นิ้ว ความสูงน่าอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะทุกคน แล้วก็ความกว้างอยู่ที่3นิ้วโดยประมาณ นะคะ หาที่เก็บง่าย จัดเก็บง่าย จัดตั้งง่าย รวมถึง อย่างเช่นเราที่จะต้องแพ็คมันเพื่อกลับบ้านเนาะ ขึ้นเครื่องบินกลับบ้านก็สามารถแพ็คได้อย่างง่ายดายนะคะ 1 ชิ้น 300 บาทกับ 37 ขั้นตอนแบบชิลๆนะทุกคน ก็วันนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะทุกคนกับบรรยากาศแบบนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณแบบ 15 องศาเท่านั้นเองนะ จะเห็นว่าเราแต่งตัวแบบหนาวมาก นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ใครอยากให้ต่ออะไรแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวไว้จะมีพวก ของเล่นใหม่ๆมาต่อกันในปีหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ